รู้มากจริงๆว่าถ่ายรูปเดี๋ยวเอาลง YouTube ให้เดี๋ยวโตขึ้นมาเดี๋ยวรู้ โตขึ้นมาเดี๋ยวรู้ เด็กๆก็ไม่รู้หรอกทำไปเถอะ โตขึ้นมาฮะ มอง
เออเขารู้ว่าเขาถ่ายรูปอ่ะ
ใช่ใช่ ใกล้ไม่ได้เลยนะกล้องเนี่ย zoom in ไม่ได้เลยนะ zoom in ทีไรนี่มี acting ทุกทีเลยนะเอาใหม่ดิ นั่นนะโอ้โห zoom in ไม่ได้เลยนะ ไปลูกป่ะเดี๋ยวพาไป casting เลยลูกป่ะ นะให้ย่าพาไป cast เลย ย่ารู้จักคนเยอะ
วันหลังเดินเก่งๆให้ย่าพาบ้านยายดองหนุ่น เผื่อเข้าไปถ่ายอะไรบ้าง
บอกว่าอยากดูผลงานน้องๆสามารถติดตามได้ทาง Facebook และ YouTube นะครับ น้องหนูงอแงกินชาไปลูกป่ะ กินชาป่ะ
เอาขวดนมนะ
มาหม่ำไหม
หรือนมอีกข้าวไม่รู้
มาหม่ำไหม
ไม่หิวแล้ว
เงียบเงียบ
ดูนั่นกินเป็นซะด้วยนะ
ไม่ต้องนอนแล้วมึงคืนนี้ แซ่บ <laughs> นั่นเนี่ยมองต่อด้วย มองแก้วด้วย
ชอบแล้วชอบแล้วน้ำมันเย็น แม่แม่
ไม่เอาถ้วยลูกไม่เอาถ้วย
แม่แม่ก่อน แม่แม่ แม่บอกดิแม่แม่ แม่แม่
นุ้ยไม่เอาผักนี่เหรอลูก
เอาไปทางนู้นไงคะเผื่อแม่จะกิน
ไม่เอาแล้ว ไม่เอาเหรอ
แทะเลยลูกแทะ
เข้าปากไหม
เขาวางหมูดิบไว้มันยังไม่ได้ต้มนะ
ก็เราลวกเลย ทิ้งเลยนะงานรู้ด้วย งับ
เงียบ ป้าก็บอกเงียบ เงียบ นั่นยิ้มให้ป้าเขาดูหน่อย ยิ้มให้ป้าเขาดูหน่อย น็อตครับ
โน acting เลยลูก
น็อตครับนี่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 
นอน acting ใส่กล้องเลยลูก acting นี่ ไม่สนละ
ได้ของเล่นแล้วไม่เอาแล้ว
มะเขือเทศ แครอทมันน่าสนใจมากกว่า
ยังไม่หมดเลยอ่ะของน้องนอตอ่ะ
เหรอมีอะไรมั่ง
เอาไปเลย
เอามาให้ย่าป้อน
เอาไปเลย ของเขาล่ะ
อุ้ยมันไม่มีน้ำเลยอ่ะ
โอ้โหเต้าหู้เนี่ยมันก็มัน
เต้าหู้มันแข็งอ่ะ
ใช่มันต้องเต้าหู้นิ่มๆสิ
อืม
เต้าหู้ขาวเมื่อกี้เนี่ยมันมีเยอะไม่เอาให้มัน แต่เอาเต้าหู้แบบนี้
เต้าหู้นี้มันไม่แข็งมากนะคะเนี่ย
เด็กมันกินมันก็ว่าแข็งอะมันแต่มันต้องกินเต้าหู้ขาวนะเห็นไหม
อ๋อกินอะไรดูดิ โอ้โห
ค่ะ
มีทั้งน้ำซุป
แต่เต้าหู้ขาวมันไม่มีรสชาติอะไรก็เลยเอาตัวเนี้ยมา
มีทั้งนี่โอ้โห มีน้ำจิ้มด้วย
สลับกัน
เป็นไรขอกระดาษเช็ดปะ
โอ้โห
นี่เต้าหู้
อร่อยไหม
เนี่ย
เออนั่นแหละขาวๆ
อร่อยไหมลูก
แต่ว่ามันคนไงคะ
แบบ
อร่อยไหม
มันใส่ไปแล้วมันไม่ได้ใส่ในเนี้ยมันพอโดนคนมันก็แตกไง
อืม